สวัสดีครับ FC ครับผม ก็ลุกมาย้ายไก่แต่เช้านะครับ ลุกมาย้ายลูกไก่ออกจากแม่นะครับตัวไหนที่พอย้ายได้แล้วก็มาเคลียร์คอกแต่เช้านะครับแล้วก็ย้ายลูกไก่นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับสำหรับ FC โปรปีใหม่นะครับไกรทองบวกแม่ต่างสายนะครับยกคอกนะครับเดี๋ยวผมจะพา อัปเดตให้ดูนะครับบางส่วนนะครับบางส่วน นะครับ ถ่ายคนเดียวก็จะลำบากหน่อยครับ นี่ชุดโตสุดเลยครับผม แม่เป็นสายเพชรสามราชนะครับผม แม่เป็นสายเพชรสามราชสาย เจ้าหางกระเบนนะครับนี่นะครับผม เนี่ยยกคอกเลยครับ ก็ตัวคอกนี้น่าจะตัวผู้สี่นะครับ ก็นี่นะครับอันนี้มันโตสุดเพราะว่ามันไข่ก่อนนะครับเดี๋ยวดูชุดอื่นนะครับ นี่ครับ โปรปีใหม่ครับไกรทองหักมดตะนอยนะครับ คอกนี้มี8ตัวนะครับ หลังจากนี้จะเป็นรุ่นนี้ไล่ไปเลยนะครับ อีกประมาณ2 เดือนนะครับเกือบ2 เดือน ถึงจะได้ส่งนะครับ เดี๋ยวผมไล่ดูนะครับ อันนี้เฉพาะโปรปีใหม่นะครับโปรปีใหม่ยกคอกนะครับเนี่ยครับเพิ่งแยกมาเมื่อเช้านะครับ เพิ่งแยกเมื่อเช้าอันนี้พวกนี้จะเป็นลูกนินมังกรลูกนินมังกรเอาเนี่ยครับเริ่มแล้วครับ โปรปีใหม่รักสุดซาร่านะครับผม ยกคอกเลยครับคอกนี้มี6นะครับ นี่สายสุดใจครับ อันนี้ไกรทองบวกลูกดำนะครับนี่คอกพี่เก่งนะครับ แม่เป็นลูกดำเจาะเกาะสีขาวนะครับนี่บวกไกรทองคอกพี่เก่งนะครับคอกพี่เก่ง นี่นะครับ อันนี้แม่เป็นสายเพชรประดู สีแดงหมดเลยใครชอบสีออกพม่านะครับนี่นะครับไกรทองบวกแม่เพชรประดูนะครับ เพชรประดูของผมนะครับไม่ใช่ของท่านอื่นนะครับเป็นก๋อยนะครับ นี่ก็เป็นไกรทองบวกสายคีตานครนะครับผม สาย พี่เอนะครับคีตานครนะครับผมนี่นะครับ7 ตัวนะครับ นี่ก็โปรปีใหม่นะครับผม นี่ไกรทองบวกสาย ติดสายพี่เก๊นะครับติดสายเลือดจากแม่กระทิงดุนะครับคอกนี้มีอยู่6 ตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเพิ่งฟักนะครับเพิ่งฟักเป็นลูกเล็กๆอีกประมาณ 2-3 คอกนะครับ แล้วก็กกไข่นะครับ กกไข่อีกประมาณ25แม่นะครับ20แม่นี่นะครับกกไข่นะครับสายสามเอี่ยวนะครับสามเอี่ยวนะครับสามเอี่ยว นะครับ สามเอี่ยว ดำเอสโซนะครับดำเอสโซ ดำเอสโซนะครับตระกูลอ เพชรไพรีเพชรไพรี นะครับ นี่ยังไม่กก นี่ก็สายสีแดงนะครับไกรทองบวกสาย พี่เอนะครับติดสายเพชรไพรีนะครับผม ยังนะครับอันนี้ตัวเดียว ทำใหม่นี่กำลังไข่ครับสายหางกระเบน สายนิลมังกรครับผมสายพิเกะนะครับผม แล้วก็นี่ก็ไกรทองเหมือนกันครับไกรทองบวกสายเห็ดหินนะครับผมแม่นี้ให้ลูกเก่งนี่นะครับเพิ่งฟักนะครับก็โปรปีใหม่เหมือนกันครับ ชุดนี้7ตัวครับ นี่ครับที่เหลือก็เริ่มทยอย ฟักอีกเยอะนะครับนี่ครับอัปเดตให้ดูนะครับโปรปีใหม่ครับ